ไก่นามสกุลคอควาย อายุ 7 เดือน สั่ง ferrous fumarate 5 cc per week ไม่น่านะ ถูกไหมนะ นัด 6 เดือนเหรอ ทำไมสั่งแค่ขวดเดียว เอาไงดีปัญหานี้มันต้องมีทางออกสิ โอเค มา
เฮ้ย สิมีผู้ใดมาช่วยข่อยบ้างน้อ โอ้ย
มาแล้วจ้า
เป็นวงล้อเอาสำหรับช่วยในการทำงานนะ จะได้ทำงานได้ไวขึ้น แล้วก็จะลดเรื่องของความคลาดเคลื่อนทางยาลงได้ วงล้อเนี่ยจะประกอบในเรื่องของสี่ส่วน อันเนี้ยสีน้ำเงินเนี่ยจะเป็นในเรื่องของอายุของเด็กที่มารับบริการ สีเขียวจะเป็นชนิดของวัคซีนที่ได้รับนะคะ วันนี้สีแดงจะเป็นขนาดยาน้ำเสริมธาตุเหล็กที่ได้รับต่อสัปดาห์ ส่วนสีเหลืองนะคะจะเป็นจำนวนขวดที่ได้รับกลับบ้านเพื่อให้พอวันนัดครั้งถัดไป สมมติว่าวันนี้เด็กอายุ 9 เดือนมารับการฉีดวัคซีนนะพี่เจก็ต้องหมุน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 9 เดือนอยู่ไหน 9 เดือนอยู่ไหน นี่เจอแล้ว 9 เดือน วัคซีนที่ได้รับคือ MMR เข็ม1ยาน้ำเสริมธาตุเหล็ก FERROKID นะคะ 2.5 มิลลิลิตรต่อสัปดาห์ ได้รับกลับบ้าน 1 ขวดให้พอวันนัดครั้งถัดไปค่ะ ใช้ง่ายค่ะ
เป็นอย่างไรกันบ้างคะ หลังจากที่ได้รับชมคลิปวิดีโอที่มาและความสำคัญของปัญหา จนเกิดเป็นการคิดค้นเครื่องมือชิ้นนี้ขึ้นมาค่ะ แต่ก่อนที่จะนำเข้าสู่เนื้อหาขออนุญาตพูดถึงความคลาดเคลื่อนทางยานิดนึงค่ะ หลายคนอาจจะสงสัยว่าความคลาดเคลื่อนทางยาคืออะไร วันนี้เรามีคำตอบค่ะ ความคลาดเคลื่อนทางยาหรือ medication error เรียกสั้นๆว่า ME ME มีลักษณะสำคัญบางประการคือเป็นเหตุการณ์ที่สามารถป้องกันได้ ผลของเหตุการณ์นำไปสู่การใช้ยาที่ไม่เหมาะสมจนเป็นอันตรายต่อผู้ป่วยค่ะ ซึ่งความคลาดเคลื่อนทางยาที่พบในการศึกษานี้จะเป็นการสั่งจ่ายยาน้ำเสริมธาตุเหล็ก FERROKID ที่พบว่ามีการสั่งใช้ยาที่มีขนาดยาสูงเกินไป มีขนาดยาที่ต่ำเกินไป และไม่พอวันนัดครั้งถัดไป ซึ่งโดยทั่วไปแล้วการสั่งยาที่ไม่ถูกขนาด จะส่งผลทำให้ผู้ป่วยได้รับการรักษาที่ไม่เป็นไปตามเป้าหมาย หรืออาจจะเกิดอาการไม่พึงประสงค์จากการใช้ยาได้ จึงเป็นที่มาของการคิดค้นเครื่องมือชิ้นนี้ขึ้นมาค่ะ ซึ่งเครื่องมือชิ้นนี้จะถูกตรวจสอบคุณภาพเครื่องมือโดยผู้เชี่ยวชาญ และนำไปทดลองใช้ในคลินิกส่งเสริมสุขภาพเด็กดีของศูนย์อนามัยที่ 6 ซึ่งการศึกษานี้เราได้ทำการทดลองตั้งแต่วันที่ 1 เมษายน 2562 จนถึงวันที่ 30 เมษายน 2563 โดยมีวัตถุประสงค์ของการศึกษาอยู่ 3 ประการ คือ 1. เพื่อสร้างเครื่องมือป้องกันความคลาดเคลื่อนทางยา 2. เพื่อลดระยะเวลาการคำนวณการสั่งจ่ายยาน้ำเสริมธาตุเหล็ก FERROKID ในเด็กอายุ 6 เดือนจนถึง 5 ปี และ 3. เพื่อศึกษาความพึงพอใจของเจ้าหน้าที่ที่มีต่อการใช้เครื่องมือวงล้อเสริมธาตุเหล็ก FERROKID ค่ะ เราจะใช้กลุ่มตัวอย่างจำนวน 427 ใบสั่งยา จากคลินิกส่งเสริมสุขภาพเด็กดี ซึ่งเป็นใบสั่งยาของเด็กอายุ 6 เดือนจนถึง 5 ปี และกลุ่มตัวอย่างที่เป็นเจ้าหน้าที่จำนวน 5 คน ที่ทดลองใช้เครื่องมือวงล้อเสริมธาตุเหล็ก FERROKID ในคลินิกส่งเสริมสุขภาพเด็กดีของศูนย์อนามัยที่ 6 ค่ะ ซึ่งผลการทดลองเราจะแบ่งเป็น 3 ส่วน ประเด็นที่ 1 การทดสอบประสิทธิภาพของเครื่องมือในการป้องกันความคลาดเคลื่อนทางยา 2. ประสิทธิภาพของเครื่องมือในการลดระยะเวลาการคำนวณการสั่งจ่ายยาน้ำเสริมธาตุเหล็ก และ 3. ความพึงพอใจของเจ้าหน้าที่ที่มีต่อการใช้เครื่องมือวงล้อเสริมธาตุเหล็ก FERROKID ค่ะ เรามาดูประเด็นที่ 1 ในเรื่องของผลประสิทธิภาพของเครื่องมือในการป้องกันความคลาดเคลื่อนทางยากัน ซึ่งเราทำการเก็บรวบรวมข้อมูลความคลาดเคลื่อนทางยาเป็น 3 ส่วน ในประเด็นของการสั่งใช้ยาที่ไม่พอวันนัดครั้งถัดไป ก่อนนำเครื่องมือมาใช้ เราพบความคลาดเคลื่อนทางยาอยู่ถึง 43 ใบสั่งยา และเมื่อเรานำเครื่องมือตัวนี้มาใช้แล้ว เราจะเจอความคลาดเคลื่อนทางยาเหลือเพียง 1 ใบสั่งยา ในส่วนที่ 2 ประเด็นในเรื่องของการสั่งใช้ยาที่มีขนาดยาสูงไป ก่อนนำเครื่องมือมาใช้เราเจอความคลาดเคลื่อนทางยาถึง 14 ใบสั่งยา และเมื่อนำเครื่องมือมาใช้แล้ว เราพบความคลาดเคลื่อนทางยาลดลงเหลือเพียง 1 ใบสั่งยา ประเด็นสุดท้ายในเรื่องของการสั่งใช้ยาที่มีขนาดยาต่ำไป ก่อนนำเครื่องมือมาใช้เราพบความคลาดเคลื่อนทางยาถึง 12 ใบสั่งยา และเมื่อนำเครื่องมือชิ้นนี้มาใช้แล้ว เราจะไม่พบความคลาดเคลื่อนทางยาเลยค่ะ และเมื่อเรานำผลรวมของใบสั่งยาที่พบความคลาดเคลื่อนทางยาก่อนและหลังมาเปรียบเทียบกัน เราจะพบว่าก่อนการนำเครื่องมือชิ้นนี้มาใช้ เราจะเจอความคลาดเคลื่อนทางยาถึง 69 ใบสั่งยา หรือคิดได้ถึง 7.6% และเมื่อเรานำเครื่องมือชิ้นนี้มาใช้แล้ว เราจะเจอความคลาดเคลื่อนทางยาที่ลดลง เจอเพียง 2 ใบสั่งยา หรือคิดได้ถึง 1.14% นั่นหมายความว่าเครื่องมือชิ้นนี้สามารถลดความคลาดเคลื่อนทางยาได้ถึง 99.87% ค่ะ มาดูในส่วนที่ 2 ผลการทดสอบประสิทธิภาพของเครื่องมือในการลดระยะเวลาการคำนวณการสั่งจ่ายยาน้ำเสริมธาตุเหล็ก ก่อนใช้เครื่องมือเราพบระยะเวลาเฉลี่ยของเจ้าหน้าที่ในการคำนวณการสั่งจ่ายยาน้ำอยู่ที่ 12.68 วินาที แต่หลังจากใช้เครื่องมือไปแล้ว เราพบระยะเวลาเฉลี่ยของการทำงานเจ้าหน้าที่ลดลงเหลือเพียง 5.27 วินาที นั่นหมายความว่าเครื่องมือชิ้นนี้สามารถลดการทำงานของเจ้าหน้าที่ได้ถึง 58.44% ค่ะ ส่วนสุดท้ายในประเด็นของความพึงพอใจของเจ้าหน้าที่ที่มีต่อการใช้วงล้อเสริมธาตุเหล็ก FERROKID เราพบว่าความพึงพอใจในระดับมากที่สุดสูงถึง80% ค่ะ และนอกจากนี้เรายังนำผลงานชิ้นนี้ไปขยายต่อในโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพระดับตำบลในพื้นที่ใกล้เคียงที่มีการสั่งใช้ยาน้ำเสริมธาตุเหล็ก FERROKID ซึ่งเราจะพาไปดูความคิดเห็นของผู้ใช้งานจริงกันค่ะ
ความพึงพอใจกับเครื่องมือชิ้นนี้นะคะ ความรู้สึกแรกหลังได้รับเครื่องมือชิ้นนี้มาพร้อมกับวิธีการใช้ ก็ลองศึกษาแล้วก็ปฏิบัติตาม ปรากฏว่าเครื่องมือชิ้นนี้ดีจริง ๆ ค่ะ ต้องยอมรับว่าเป็นเครื่องมือที่ป้องกันการ error ได้ดี โดยเฉพาะการคำนวณการจ่ายยาน้ำเสริมธาตุเหล็ก ให้พอวันนัดครั้งถัดไป นอกจากนี้ยังมีการช่วยทบทวนการสั่งจ่ายชนิดวัคซีนที่เหมาะสมกับช่วงอายุเด็กที่มารับบริการได้ เครื่องมือชนิดนี้มีประโยชน์กับผู้ใช้งานได้จริงค่ะ
ตอนนี้2 เดือนแล้วนะคะวันนี้มารับวัคซีนเนาะช่วง2 เดือนนะคะวัคซีนที่จะได้รับวันนี้ก็จะมีคอตีบไอกรนบาดทะยักนะคะ แล้วก็ มีตับอักเสบด้วย แล้วก็มีป้องกันเยื่อสมองอักเสบจากเชื้อฮิปนะคะ แล้วก็มีโปลิโอชนิดหยอดนะคะ แล้วก็ จะได้รับวัคซีนโรต้าด้วยนะคะในเข็ม
จากการทดลองใช้แผ่นวงล้อการจ่ายยาน้ำเสริมธาตุเหล็กนี้นะคะทำให้ทราบถึงว่าเด็กแต่ละช่วงอายุควรจะได้รับปริมาณยาน้ำเสริมธาตุเหล็กในปริมาณที่เท่าไหร่ต่อครั้งนะคะ และในวงล้อนี้ก็ยังบอกอีกด้วยค่ะว่าเด็กนะมารับวัคซีนในครั้งนี้เขาได้รับวัคซีนอะไร และณครั้งต่อไปเขาได้รับวัคซีนตัวไหนนะคะ และด้านหลังของแผ่นวงล้อก็ยังมี ข้อบ่งใช้ขนาดยา วิธีการใช้ยาและวิธีการเก็บรักษาอีกด้วยค่ะ ง่ายสะดวกนะคะ รวดเร็วประหยัดเวลาด้วยค่ะ
สะดวกต่อการนัดรับวัคซีนครั้งต่อไปมากๆเลยค่ะ และที่สำคัญแนะนำให้ทุกๆรพ.สต.ใช้เลยนะคะ กระทัดรัดพกพาง่ายสะดวกมากๆเลยค่ะ
เครื่องมือชิ้นนี้สามารถนำไปใช้ในโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพระดับตำบลที่มีการสั่งใช้ยาน้ำเสริมธาตุเหล็ก FERROKID และหากผู้ปฏิบัติงานท่านใดต้องการวิธีทำหรือแนวคิดในการประดิษฐ์ที่สามารถที่จะประยุกต์ใช้กับยาน้ำเสริมธาตุเหล็กยี่ห้ออื่นๆ สามารถติดต่อมาได้ที่ศูนย์อนามัยที่ 6 ค่ะ คุณคะ คุณคะ ผู้วิจัยอยากบอกว่าผลงานชิ้นนี้ค่ะ ผู้วิจัยมีความตั้งใจที่จะคิดค้นเครื่องมือชิ้นนี้ขึ้นมา เพื่อหวังที่จะส่งต่อชิ้นงานที่เป็นประโยชน์ตัวนี้ไปยังบุคลากรทางการแพทย์ในพื้นที่ที่ขาดแคลนค่ะ และอยากจะบอกว่าผลงานชิ้นนี้ใช้ต้นทุนที่ต่ำค่ะ ไม่เกิน10 บาทต่อชิ้น ดีจริงๆค่ะ งานทุกงานอาจจะพบปัญหาและอุปสรรค งานชิ้นนี้ก็เช่นเดียวกันนะคะ พบปัญหาในเรื่องของการสร้างพัฒนาเครื่องมือและตรวจสอบคุณภาพเครื่องมือโดยผู้เชี่ยวชาญใช้เวลานาน เป็นเวลาจำนวนหลายครั้ง เพื่อที่จะได้ชิ้นงานที่มีความสมบูรณ์แบบและสมบูรณ์ที่สุดเพื่อนำมาใช้ในการทดลองครั้งนี้ค่ะ ผลงานชิ้นนี้ถือว่าประสบความสำเร็จตามที่ตัวเองได้ตั้งเป้าหมายไว้ค่ะ โดยส่วนตัวแล้วมองว่าปัจจัยความสำเร็จที่ส่งผลให้ผลงานชิ้นนี้สำเร็จได้มีอยู่ 3 ประการนะคะ 1. เป็นในเรื่องของการใช้กระบวนการ PDCA ในการพัฒนาชิ้นงาน และมีการตรวจสอบคุณภาพเครื่องมือโดยผู้เชี่ยวชาญ 2. ความร่วมมือของเจ้าหน้าที่ไม่ว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่ในคลินิก ส่งเสริมสุขภาพเด็กดี ศูนย์อนามัยที่ 6 เจ้าหน้าที่ในโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพ บ้านช่องแสมสาร บ้านเขาคันธมาศที่ให้ความร่วมมือในการใช้อุปกรณ์ชิ้นงานชิ้นนี้ ตลอดจนเจ้าหน้าที่ทีมงาน ที่มีส่วนผลักดันให้ผลงานที่เป็นประโยชน์ชิ้นนี้เผยแพร่ออกสู่สาธารณชนค่ะ 3. ต้องขอขอบพระคุณอย่างมากเลยสำหรับคำแนะนำที่มีประโยชน์ของผู้ที่เกี่ยวข้องหลาย ๆ ท่าน ที่เป็นส่วนผลักดันและสร้างความท้าทายทำให้เกิดการพัฒนาชิ้นงานชิ้นนี้อย่างต่อเนื่อง จนไปถึงเป้าหมาย และอยากจะขอบคุณตัวเอง และผู้ร่วมวิจัยค่ะ ที่มีความตั้งใจที่จะแก้ปัญหางานประจำจากหน้างานให้เกิด ผลที่ดีที่สุด ไวสุด เพื่อผลประโยชน์สูงสุดคือผู้รับบริการค่ะ สำหรับความภูมิใจที่อยากเล่านะคะ รู้สึกว่าดีใจมากค่ะ ที่ได้มาทำงานชิ้นนี้ งานชิ้นมีความท้าทาย และอาศัยความอดทนมากในการที่จะพัฒนาผลงานชิ้นนี้ไปเรื่อยๆ จนได้ชิ้นงานที่สมบูรณ์แบบที่สุด เพื่อที่จะได้ชิ้นงานที่ประโยชน์ต่อประชาชนที่สุด บทเรียนที่ได้รับอยากจะบอกว่า ถ้าหากท่านใดจะทำ R2R สักเรื่องหนึ่ง เราสามารถใช้ปัญหาจากงานประจำหน้างานนะคะ พัฒนาไปเป็นงานวิจัยได้เลยนะคะ แล้วมันจะสามารถที่จะตอบโจทย์ที่จะแก้ปัญหาของเราได้ ไปจนถึงทำให้เจ้าหน้าที่มีความสุข ประชาชนได้รับ บริการที่ดีมีคุณภาพค่ะ เจ้าหน้าที่มีความสุข ส่งต่อทุกหน่วยงาน บอกผ่าน Med Error ประหยัดนะเออเวลางาน